ต้องเข้ามาในช่องเขาไม่ต้องมาป่วน
มาดูยายจำลองนะคะ ว่ายายจำลอง
วันไหนคุณไม่ปวดคุณจะปวดหัวคุณขี้ไม่ออกหรือไง
พูดอะไร
น้ำลายเต็มหน้าเลย
โอ้ย
อุตส่าห์ว่าดีแล้วเด้อ
ยาย
สิบ่ได้เอาน้ำรถดับเพลิงมาสีดแต่ว่า
เริ่มแล้ว
ไปแม่ไปเป็นลูกเอาน้ำมาหดแม่
ไปแล้วเมื่อกี้นี่ไม่มีอะไร
เขาไปดูกันเป็นแถวนะคุณเป็นคนแบบไหนของคุณฮะ
ฮะ ไปเพราะว่ามี FC เม้นมาบอกยายจำลองว่า
ถ้าคุณจะเป็น FC ดีๆคุณก็เข้ามาเม้มดีๆดิ
มีคนจะ ตียายอุ่นย่าอาชีก็เลยพาพี่เป้ไปแล้วก็คือ
คุณนี่เป็นคนตอแหลอย่างมนุษย์โลกเลยข้ามมา
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ใครจะ
ตอแหล
ฮะโอ้
ไปตี
บ้านก
โหเต็ม
ยาย
กอก
ที่
ต่อไปนะเขาไม่เชื่อคุณแล้ว
กะไปถ่ายเต็มที่ ถึกตัว
ชื่ออะไรชื่ออะไรหาชื่อหน่อย
โดนสับขาหลอกเหรอ
แม่ บอกไปเบิ่งยายอุ่นไปเบิ่งยายอุ่นแล้วเขาไปแล้วไปเห็นมีอะไร คุณนี่เป็นโรคอะไรของคุณเหรอ ความไปรับยาพูดแล้วนะมั้งพระมโหชีอันมา
ช่องสามบอก ไปรับยาช่องสามบอก
มหา สีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์
ยาย
อะไร
ยาย
มหาโพ
ยายของขึ้นนะคะ ยายของขึ้น พูดอะไรก็ไม่ถูกแล้ว
คุณนี่ก็ให้ค่อยเมื่อยแล้วก็จะเป็นความดันแล้วนี่
นั่นแหละลืมไปเจาะเลือดเดือนหน้าไปเจาะนะเขาบอกนะ
ไม่ได้เกี่ยวมันใช้อารมณ์มานี่
ความดันขึ้นแล้ว ยาย
กินน้ำแน่
คนอะไรวะให้เขาเดือดร้อนทุกวัน
200 แล้ว 200 แล้ว
จัดใจ
ย่าชี้บอกว่าเดือนสี่เลี้ยงผีนะยาย
เดี๋ยวเราจะได้ไปรำ
มายังอะ มายัง ค่อยจะไปลำก็ไม่ได้ลำมันเป็นเพราะเจ้านี่แหละมาปลุกให้ปั่นป่วนเขานี่ฮะ
โอ้หน้าคุณลุงจิมมี่ก็อยู่นี่พอดีเลย
ต่อไปนี่คุณไม่ต้องเข้ามาโอ้2,000แล้วไปแล้วไปแล้ว เจ้านี่ฮอด2,000เลยเนาะไม่เคยฮอดก็ฮอดเนาะ
บ่ฮอดมีแต่500 600
ตายแล้ววันนี้เจ้าจะเข้ามาในช่องคน
ไล่ลนๆนี้
เดี๋ยวมือแรงเสียเดี๋ยวมือแรงเสียกาแฟไฟไปให้เด้อ
มั่ว
แน่มีติ๊บอีก
ไปลำแล้วเด้อ
แน่
ไปเด้อ
ไม่ต้องเข้ามาในช่องเขาเข้ามาก็พูดดีๆคนเขาเว้าไม่เป็นนี่เขาให้ค่อยมาเบิ่งนี่ต่อไปนะเจ้าต้อง เป็นแบบอย่างให้คนอื่นไม่ใช่เข้ามาแล้วไปหลอกลวงคนอื่นเขาพากันไปดูเป็นแถวฮะ ไม่มีไก่ทอด
ทำมันมาน่ะ
เตางอยคอยคุกใครจะเข้าก็ไปเข้าเองเด้อ บ้านนี้เขาไม่เข้า มีแต่คุกเข้าให้หมากิน
เอ้ย
ถูกต้องน้ำลายเต็มจอแล้วค่ะวะ
ให้มันลายเต็มจอเลย
ขอบคุณที่รับชมนะครับคุณบีทีนะครับผม
เขาก็บอกว่ายายถอน
ยอดจากคนด้วยนะครับ
คนก็พากันไปดูไม่เห็นมีอะไร
ให้รายได้ เป็นอย่างน้อยนะครับผม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
นี่นะครับผม
ไปแล้วค่ะ ยายจำลองไปลำแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ความดันคุณยายขึ้นคุณยายไปลำแล้วค่ะ
ที่
เดี๋ยวเราตามไปดูคุณยายลำไหม คุณยายไปลำแล้วนะคะ
อันนั้นของป้าแตน
เรื่องพญานาคไม่เป็นไรแล้วนะ
ความดันคุณยายจะขึ้นนะ
ผมว่าไม่น่าเป็นไรนะเพราะว่า
คือกัน
คะ
เมื่อเช้าก็เขามาวัดมาตรวจ
บ่ มาวัดมาตรวจเลย
มีเจ้าหน้าที่มาหนีเด้อ
ฮะ
เจ้าหน้าที่มาหนีเด้อ ว่างว่างผมกินตำหุ่งอ่ะ
เออบ่
แต่กินส้มตำฝีมือยายรองจังเลยโอ้ยายรองมา
เดี๋ยวคลิปนี้ขอไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ